ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับหมูต้อขอชิวเหมือนเดิมครับ วันนี้วันนี้พาพี่เพียงน้องมาชมนะครับอัปเดตราคาบอนสีนะ มีหลายตัวเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ว่าในเดือนนี้นะ เดือนพฤศจิกาของเรานี้มีราคาเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าเขากันนะครับ โอ้ คน คนเยอะมากครับ
ระวังรถนะจ๊ะ
คึกคืนเชียวนะครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลูก
ขอขอสอบถามราคาอย่างอย่างต้นนี้ชื่อต้นอะไรครับเนี่ย
อ่าต้นนี้เขาเรียกว่าลูกไม้ก้านดำค่ะ
อ๋อลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ
จ้าลูกไม้ป่าก้านดำจ้า
อ๋อเป็นพุ่มอย่างนี้อยู่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับป้า
จ้าเป็นพุ่มนี้ขายไม่แพงค่ะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบ อ๋อแล้วนี่ก็
พญาจงอางค่ะ
อุ้ยพญาจงอางผมผมเพิ่งเคยเห็นมันลายๆอย่างนี้ครับป้า
ของแท้ค่ะ ของแท้ค่ะ ของแท้ปกติจะเป็นแต่สีเขียวนะคะ
ปกติ
จ้า
ปกติจะเป็นแต่สีเขียวเนาะ
จ้าแต่นี่ของของแท้
ของแท้เลย อ๋อที่ป้าบอกว่าจะไม่เอาออกมาแล้วถ้าขายไม่ออกรอบนี้นะครับจับได้นะครับ
จ้า จะจับได้ค่ะลูกจับได้ดูได้
โอเคครับเพราะว่าที่บ้านผมก็มีนะแต่ว่ามันมันเป็นสีเขียวหมด
จ้า ไม่ละไม่ลายใช่ไหมจ้าจ้าอันนี้ของแท้
ใช่ใช่ โอเค อันนี้สะดุดตาผมมากเลยครับป้าอันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
จ้า อันนี้หนุมานอมพระพาค่ะ
ผมพระพาโอ้กัดสีสวยมากเลย
จ้าอันนี้
อย่างอย่างอย่างกระถางนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับป้า
อันนี้ประมาณ สองพันอย่างขั้นต่ำก็ต้องพันแปดค่ะสองขวดในสองพันจ้า
อ๋อครับครับ
แต่นี่ต้นแม่เขาต้นแม่ต้นแม่สวยมาก
โอ้ยมีต้นแม่ด้วยนะครับป้า โอ้ใหญ่มากครับ
ต้นแม่สวยมากค่ะใหญ่มาก
ใหญ่มากครับทุกคน
ต้นแม่นี้ตกเป็นหมื่นค่ะ
เป็นเป็นหมื่นโอเคครับ
ค่ะเป็นหมื่นนะคะหมื่นค่ะ
โอ้แต่ว่าก็สมสมราคานะครับเพราะว่าข้าง
นี่ลูก จ้าจ้านี่ลูกลูกเขา
กอเขาเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ต้นแม่ อันนี้ต้นลูก อันนี้ต้นหลาน
อ๋ออันนี้ก็จะแบ่งมาอย่างอย่างต้นหลานเนี่ยไซส์เล็กๆอย่างนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันบาทนะ
จ้าหนึ่งพันบาท
สำหรับใครที่
สามใบสามใบหนึ่งพันสำหรับใคร
มีหลักนี้ก็สามารถจับต้องได้นะผมว่าหนึ่งพัน
ใครที่มามีทรัพย์น้อยหน่อยเขาก็
เพราะว่าผมว่าผมสมผมว่าสมราคาเนาะเพราะว่า
จ้า
น้องสวยจริงๆ
จ้า
ครับ
จริงค่ะ อันนี้อันนี้ตาตาละแม่โกสุมาค่ะ
ก็มีหลายต้นอันนี้ อ๋อตาลแม่กับกุสุมาอย่างนี้โอ้เยอะนะครับเนี่ย
จ้า
เลี้ยงมานานหรือยังครับกระถางนี้
อันนี้ก็ประมาณปีกว่าแล้วล่ะค่ะ
ปีกว่า
จ้า
อย่างอย่างเนี้ยขายที่เท่าไหร่ครับอย่างเนี้ย
อย่างนี้แหละประมาณสามพันค่ะ
สามพันโอ้ตอนนั้นอันนี้อันนี้เหมือนกันไหมครับ
จ้า อันนี้คือต้นลูกเขาค่ะอันนี้
ต้นลูกเขาเหมือนกัน
สี่ร้อยห้าร้อยเลย
อ๋อสี่ร้อยห้าร้อยอันนี้ก็สามารถจับต้องได้นะครับสวยด้วยนะครับ
จับต้องได้จ้ะจับต้องได้ค่ะ มีนางไหมมี
นะครับ
ไกเซอร์เดนมาร์ก
อ๋อนางไหมนางไหมอ๋อนางไหมนี่ก็ฮิตกันเลยนะครับป้าครับนางไหมก็ฮิตกันเยอะ
จ้า จ้า
อันนี้เจ้ากรุงอะไรครับ
อันนี้เจ้าไกเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะอันนู้นเดนมาร์กจ้ะอันนู้นเดนมาร์ก
อ๋อไกเซอร์ อันไหนเดนมาร์กครับ นี่แหละครับเดนมาร์ก
จ้าเดนมาร์ก
อ๋อ อู้สวยมากเลยครับ อันนี้ กัดสีชมพูออกสวยมากเลยครับ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวเขาจะยิ่งชมพูมากไปเรื่อยๆอ่าอันนี้นางไหมค่ะ
นะครับนี่ก็นางไหมเหมือนกันเนาะ อ๋ออย่างอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ครับนางไหมตรงเนี้ย
อันนู้น อันนี้เหรออันนี้ประมาณพัน สามพันสาม
พันสามพันสามนะครับ
จ้ะ
อ๋อนี่ทุกคนราคามาอัปเดตราคาให้ดูกัน
ตัวนี้ของแท้นะคะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนั้นทับทิมสยามลูก
ทับทิมสยามอยู่ที่ละเท่าไหร่ครับ
ทับทิมสยามไม่อันนั้นไม่แพงค่ะประมาณห้าร้อยลูก
อ๋อ ประมาณห้าร้อยก็ใหญ่อยู่นะผมว่า
อันนี้
โอเค
อันนี้สหเดชะ
อ่าสหัสเดชะ
อ่าเดชะนี่อยู่ประมาณห้าร้อยหกร้อยอ่าแล้วก็กวนอิม
อ๋อ โอ้ยที่บ้านผมต้องเป็นกวนอิมแน่เลยไม่ใช่สหัสเดชะแน่เลย
เอ่อกวนกวนเอ่อสหเดชะเขาจะมีหูขึ้นมาอย่างนี้ลูกอันนี้นี่ถ้ากว้นอิมเขาจะมีใบมนไปอย่างนี้เลยเขาจะไม่มีหูตั้งขึ้นมา
โอ ผมได้ ตอนแรกผมก็ว่าผมได้สหัสเดชะมา
อันนี้ค้าเงินค้าทองนี่สวยมาก
นี่กวนอิม อ๋อ ครับ โอ้ยอยู่บ้านผมสหัสไอ้กวนอิมนั่นแหละทั้งนั้น
<laughs>
โอ้นี่ผมเห็นชัดเลยทีนี้สหัสเดชะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เดชะจ้ะ
เป็นมีหูไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ใบใบเขาจะคนละลูกกันเลยลูกเห็นไหมลูกลูกคนละลูกว่ะ
ใช่ครับ อ๋ออันอันนี้อะไรนะครับยาย
ค้าเงินค้าทองค่ะมีไว้สำหรับที่เป็นแม่ค้าอันนี้ถุงเงินถุงทอง
โอ้นี่ก็สวยนะครับ อ๋อ มีถุงเงินถุงทองอ๋อนี่เป็นชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับแต่ละอย่างเนาะโอ้ดีมากเลย
จ้า อันนี้อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์โอ้
จ้า
โอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้า
เดี๋ยวผมไปเดินที่เดินดูอย่างนี้ก่อน มาครับทุกคน โอ้ก็มี
มีฮกหลง
โอ้ชายชนครับชายชนราคา
แล้วก็บอลบ้านค่ะมีนกกระทา มีช้างมรกต
หกพันห้านะครับ
ลูกไม้ก้านดำ
ขอขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับนิดนึง
เชิญค่ะ
ครับ
ตามสบายเลย
อ๋อชายชน อันนี้เงินไหลใช่ไหมครับ
อันนี้ลายกระหนกค่ะเงินไหลลายกระหนกค่ะ
ลายกระหนก อย่างอย่างนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับเงินไหลลายกระหนก
ขายอยู่ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบอ๋อนี่ก็จับต้องได้นะครับเนาะก็สวยอีกแบบ
แล้วก็มีออมเงินออมทอง
อ๋อครับ
ลายกระหนกอ่ะมันจะแพงกว่าเขาแต่ป้าขายราคานี้ ถ้าเจ้าอื่นสามห้าหนู
อ๋อแล้วครับ
แล้วอันนี้โกเมนโกเมน
อ๋อ โกเมนอันนี้เสน่ห์จันทร์โกเมน
ค่ะ แล้วอันเนี้ยออมออมทองออมเงินออมนาค
ออมทองนะครับ
ออมมรกต ออมชมพู
โอ้
แล้วก็มีเอ่อต้นกระท่อมก็มีนะ
โอ้ย ขออนุญาตนี่คือเป็นที่ทางร้านที่ทำไม้ด่างทำไม้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ที่บ้านมีหมด แต่เอามาแค่อย่างละ
ชื่อชื่อนี้ชื่อนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนครับทางทางร้านอยู่ที่ไหน
ขว้างขอนขว้าง
อยู่ขอนขว้างนะครับ ก็จะเป็นร้านเป็นใหญ่เลยใช่ไหมเป็นสวนที่ทำอย่างนี้เลยใช่ไหมเป็นร้านโอเคครับก็
เป็นร้านเป็นร้าน
ใครที่สนใจก็ไปดูได้นะครับที่ขอนขว้างจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมครับ
โฆษณาให้หน่อยโฆษณาให้หน่อย
ครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็มีต้นไม้สวยๆเยอะครับ เรามาดูสอบถามพ่อค้าแม่ค้าต่อกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ อันนี้เป็นชายชนทั้งตะกร้าเลยไหม
ใช่ค่ะ
ชายชนทั้งตะกร้าเลย
ตั้งแต่กล้าเลย
มีทั้งแบบว่า อันนี้ก็ยังไม่ป้ายเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะยังไม่ป้าย
อันนี้อันนี้ก็ยัง
รอลุ้น
อันนี้ก็ยังโอ้อันนี้ป้ายแล้ว
อย่างมีป้ายอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อป้ายอันนี้ป้ายอยู่ต้นเดียวราคาเท่าไหร่ครับป้ายต้นนี้
ต้นนั้น พี่มา บอกเขาสองพันห้ามันถูกแล้วมันแพงไปก็ไม่รู้ ป้ายน้อยเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่ครับ
เล็กบอกเข้าไปสองพันห้า
อ๋อ อ๋อแม่สวยใช่ไหมครับก็คือคือน้องมีโอกาสโตก็มีโอกาส
นู่นน่ะถ้าแม่เดียวกับอันนู้นน่ะ
ป้ายอยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้สวยมากครับอันนี้สวยมาก อย่างอย่างต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนั้นสามห้าครับ
อ๋อสามห้าโอเค สวยนะครับถือว่าคุ้มราคาครับ ถือว่าคุ้มราคานะผมว่าเนาะโอ้แล้ว แล้วเนี่ย
แทงใหม่ก็แดงเลย
สวยมากนะครับทุกคน ก็มาดูเลือกชมกันได้นะครับพิกัดอยู่ที่ตลาดต้องชมนะครับผม อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะครับกัดสีสวยๆเนาะ โอเคสวยเลยครับ มี
เดี๋ยวผมจะทำให้ปลั๊กไฟมันไปอยู่
มีให้เลือกเยอะเลย ไอโซนนี้จะเป็นอะไรครับตรงนี้
อันนี้ไก่ราชาวดีจ้ะ
เป็นไก่ราชาวดีเนาะ
อันนี้แม่เขาอยู่ตัวนี้ค่ะ แม่อยู่ด้านบน
โอ้สวยมากโอ้ ฟอร์มใหญ่มากใบใหญ่มากเลยครับ
อันนี้น้องเขาจะประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ อย่าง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 ต้นแม่เนี่ยเอามาตั้งโชว์หรือขายไหมครับหรือยังไง
ขายอยู่จ้ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับต้นนี้
ตัวนี้อยู่ที่สามพันห้าจ้ะ
สามพันห้านะครับไก่ราชาวดี
มีมีหัวนะมีหัว
อืมมีหัวเราด้วย อย่างอย่างเบบีอย่างเล็กๆอย่างไซส์นี้
ไซส์นั้นก็ประมาณเท่าไหร่พี่สามร้อยห้าสิบ
สามห้า
ครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะสองสองห้าอ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวนี้จะสองร้อย
นี่สองร้อยนะครับ
ค่ะ
โอเค โอ้ ถือว่าต้นแม่เขาสวยนะครับผมว่า
ใช่ค่ะเนี่ยแม่เขาเลย
จับต้องได้เนาะ
ถ้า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 
ไก่ราชาวดีใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเราแยกมามันก็จะประมาณนี้ อันนี้กี่เดือนพี่สามเดือนไหม
อ๋อ
อันนี้สองเดือน
สองเดือนโอ้สองเดือนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ มีเบบีเล็กๆไหมครับที่ว่ากระถางสี่นิ้วอย่างนี้มีไหม
สีเล็กๆก็จะมีพวกเนี้ยครับ
จะเป็นพวกนี้เนาะ
จ้ะ
อย่างพวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนั้นสองร้อยห้าสิบครับ
สองห้าเนาะสองห้าสองห้าสองห้าถ้าโตมาอย่างนี้ก็
สามร้อยห้าสิบ
สามสามห้าโอ้ครับ
เล็กจะคัดราคา
แต่อย่างนี้นี่กัดกัดแล้วนี่ครับขนาดไม่ให้กัดแล้ว
อ่าถ้ากัดแล้วตัวนี้
กัดไวคือแล้วแต่ต้นนะครับว่าจะกัดไม่กัดก็แล้วแต่เขาเนาะ
ใช่ค่ะเขารอเวลาจ้ะแต่กัดทุกต้น
อ๋อ กัดทุกต้นแน่นอนอ๋อ
รอเวลา เพราะว่าตัวนี้ที่เขาช้าเราไม่ได้ผ่าเราแยกเราแยกหน่อ
อ๋อแยกหน่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราแยกหน่อ
ทั้งทั้งหมดนี่ไม่ได้ผ่าเหรอครับ
ไม่ผ่าอย่าไม่ผ่า
โอ้นี่เขาทำการแยกหน่อมาเลย
ใช่ค่ะ
คือไม่แผลงแน่นอนคือออกมาจากอ๋อ
ไม่ค่ะไม่ ถ้าหัวออกมาคือเต็มร้อยเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ผ่า เพราะว่าเรามีกอของเราเอง
โอ้นี่ นี่ดีมากเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น
อันนั้นพี่
อ่าเจ้ากรุงเดนมาร์ก
อ๋อครับ กัดสีสวยอย่างนี้สีชมพูเลยอยู่นี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตอนนั้นราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทโอเค ครับ
ต้นเล็กก็ร้อยเดียว
โอเค นะครับอันนี้เห็นสะดุดตาหน่อยอันนี้อะไรครับนี่ทำไม
พันวษาค่ะ
แดงสวยจะชื่ออะไรนะครับ
พระพันวษา
พระ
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 พระพันวษา
อ๋อพระพันวษา สวยมากเลยครับโอ้ก้านสีดำไซส์ใหญ่ด้วยอย่างกระถางนี้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
สองพันห้า
สองพันห้าเนาะพระพันวษาสวยมากครับทุกคนอย่างอย่างต้นนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้พระนารายณ์ค่ะ
พระนารายณ์อย่างต้นนี้กระถางนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พันห้าจ้ะ
พันห้าร้อยบาทนะครับโอ้ให้ดูหน้าแม่ค้าด้วย อ้าวสะดุดตาพอดีอันนี้ เงินไหลมาด่างขาวนะครับเงินไหลมาด่างขาวอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองพันจ้ะ
สองพันเนาะเดี๋ยวนับใบดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะใช่ไหมหนึ่งสองสาม หนึ่งใช่ใช่ครับ หกใบหกใบก็อีกหนึ่งหลอดเนาะครับเนาะแล้วก็โอ้ฟอร์ม ฟอร์มโตแล้วครับตั้งแม่แล้วเรียบร้อยนะครับสองพันนะครับ สวยมากครับสวยมาก โอเคก็มาเลือกดูเลือกชมก็ได้ครับอยู่ที่ตลาดต้องชมนะ ก็มาเลือกซื้ออ่ากับข้าวกับข้าวก็แวะมาดูต้นไม้ได้ด้วยนะครับ คลึกครื้นมากนะครับคลึกครื้นมาก มาเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าบอนกระดาษทองดีกว่าพาไปดูบอนกระดาษทองดีกว่าทุกคนเพราะว่าถามไปนี่คือแบบ เยอะมันเยอะครับถามจนเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวพามาดูดีกว่า เรามาดูอีกร้านหนึ่งนะครับทุกคนมามาดูร้านนี้ก็มีแต่ต้นไม้สวยๆเหมือนกันนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ขออนุญาตครับคุณพี่ครับ อันนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
พญาพันวังค่ะ
พระยาพันวังโอ้ชื่อเพราะมากเลยอย่างกระถางนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ สองพันเก้าค่ะ
สองพันเก้า สองพันเก้านะครับทุกคน สวยมากนะครับสวยมาก อืมบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วถัดมาอยู่ขวามือเรานี้ชื่อว่า
หนุมานอมพระพา
หนุมานอมพลับพลานะครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันสองพันเก้า
อย่างกระถาง สองพันเก้าเหมือนกันเลยโอ้ครับสวยมากเลยครับกัดสีสวยมาก
จ้ะ
นี่
กวนอิมค่ะ
กวนอิมอันนี้ก็กวนอิมเหมือนกันอ๋อครับ
ใช่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ
อันนี้อ๋อกวนอิมนี้หลักนี้สามร้อยห้าสิบนะสามห้านะ อันนี้คืออะไรครับ
สันด่างค่ะ
ว้าวอันนี้แปลกใหม่เลย
ใช่ค่ะ
สอบถามราคาหน่อยวินสันด่างราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
สามพันห้าค่ะ
สามพันห้าเนาะฟอร์มนี้เนาะสามพันห้า โอ้ด่างมาเลย
จ้ะ
โอเคสวยมากครับนี่หลักๆที่ผมมาร้านพี่นี่ผมอยาก <laughs> อยากดูตัวนี้ คือ
ตัวนี้กระดาษทอง
กระดาษทองนะครับกระดาษทองกระดาษทองนี่ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
แปดพันเก้าค่ะ
นี่นะครับแปดพันเก้าอ๋อ
ราคาปกติหมื่นกว่าค่ะ แล้วขายแค่แปดพันเก้า
ใช่ คือที่ผมถามผมตกใจว่าจริงๆมันต้องหมื่นกว่าๆครับอันนี้มันเหยียบเหยียบสองหมื่นได้อยู่แต่ว่าพี่บอกแปดพันเก้านี่โอเคเลยนะพี่
ใช่ โอเคค่ะ
<laughs> อย่างต้นนั้น
ขายตามเศรษฐกิจอันนี้เพชรเจ็ดสีราคาเดียวกันค่ะ
ต้นนั้นก็ เพชรเจ็ดสี ราคาเดียวกันเนาะแต่เพชรเจ็ดสีจะแพงกว่าใช่ไหม
ค่ะ จะแพงกว่าค่ะแต่แต่ต้นมันจะเล็ก
อ๋อบางกระดาษทอง อันนี้ใบใหญ่มาก
จ้ะ
ใบใหญ่มากครับคือที่บ้านผมอ่ะมีแค่ใบเล็กกว่านี้อีกเนี่ย
อ๋อ
ใบเล็กกว่านี้อีกอ่ะ <laughs> ใช่ครับอันนี้นานนานหรือยังครับเนี่ย
อันนี้ไซส์ตั้งแม่ค่ะ ไม้สี่เดือนนะคะ
น้องน่าจะมีไข่หรือยังเนาะ
น่าจะมีแล้วเนี่ยรากเดินเต็มเลย
น่าจะมีละ ผมว่าเนี่ยถ้า
เพราะว่าเราเราไม่เคยได้รื้อดูไม่
ไม่เคยได้รู้ดูเลยอย่างได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุ้มแน่นอนก็ถ้าถ้าทุกคนมาดูครับก็มาดูได้นะครับเนี่ย
ค่ะ
ราคานี้ผมว่าเป็นราคาที่ย่อมเยามากนะครับก็แถมผมว่ามีไข่แน่นอนแหละนะครับก็ฝากฝากมาดูมาชมได้นะครับเลือกซื้อได้ที่
ตลาด
ตลาดต้องชม ให้ดู ตลาดต้องชมนะครับอ่าสี่แยกสมเด็จพระนเรศวรนะครับชุมชนโอท็อป
ถ้าถ้าถ้ามีลูกค้าสนใจก็โทรมาเบอร์ส่วนตัวเลยก็ได้
อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวจะจดเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวจดเบอร์มาให้ผมเดี๋ยวผมไปขึ้นชื่อใต้คลิปให้นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากลิ้นพันแล้วขอบคุณมากที่กลับกดเข้ามารับชมคลิปของผมนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ